ครับผมได้ทำการเปลี่ยนถ่ายของเหลว service ไปให้กันแบบครบๆเลยนะครับนะรวมถึงสายพานหน้าเครื่องสองเส้นนะครับกรองดีเซลหรือกรองโซล่าเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเช่นกัน แปดพัน กิโลนะครับใช้งานใช้การไปได้เลยนะครับแล้วก็ห้องเครื่องผมได้ทำการขัดขัดถูถูเช็ดเช็ดล้างล้างก็มาปิ๊งวิ้งในระดับหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับสบายใจได้หายห่วงนะ สามพัน วี จี เอส เทอร์โบไปพันหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้าสเปคเดิมๆจากโรงงานครับนะ
เดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายแล้วก็ภายในห้องโดยสารจากด้านหลังค่ะ
ได้นะครับ Isuzu Super Platinum นะครับนะแล้วก็ mu เซเว่น Primo ขับเคลื่อนสองล้อนะครับพร้อมด้วยสเกิร์ตท้ายของเขานะครับหรือว่ากันชนท้ายเสริมนะครับเป็นลักษณะตัวน้อยไฟทับทิมซ้ายขวาตรงรุ่นตรงสเปคแน่นอนนะครับ ภายในของเขาในเมื่อเป็นลักษณะสีครีมสีเบจนะครับมุมมองสายตานะครับก็จะได้มุมมองถึงความสว่าง ความกว้างขวางดูหรูหรานะครับชุดพรมของเขานะครับก็คือสั่งตัดกันมาใหม่กันให้เลยนะครับก็เป็นลักษณะสีดำเดินด้วยด้ายสีทองนะครับ match กันอย่างลงตัวใช้งานใช้การได้จริงครับ
นี่ครบๆจบๆนะคะ ภาษีก็เป็นปี หกเก้า แล้วด้วยพร้อมกับการดำเนินการโอนให้ฟรีด้วยนะคะ คันนี้มาในราคาทั้งหมดทั้งมวล
อันนี้ราคาที่ผมตั้งขายไว้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเอกสารครบเล่มพร้อมนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความต้องการซื้อในรูปแบบสินเชื่อหรือว่าไฟแนนซ์นะครับ รถของเต็นท์เจ้ามรถสวยทุกๆคันนะครับสามารถยื่นกู้กับสถาบันการเงินหรือว่าผ่อนกับสถาบันการเงินได้ปกติทุกสิ่งอย่างนะครับลูกค้าท่านใดนะครับมีความสนใจรถสไตล์ครอบครัวสไตล์ พี พี วี นะครับกับ Isuzu mu เซเว่น นะครับเต็นท์เจ้ามรถสวยเรายังมีให้เลือกให้